น้ำพริกสดๆน้ำต้มยำทีเด็ด มีมะระด้วย ขออยากใส่เบิดเลยอันนี้คือแม่ค้ามันจัดมาให้นะครับผม เราแค่จับใส่จับใส่ ลองสะใจครับผม นี่
เอาเส้นนะค่ะ
เกี๊ยวทอดใหม่ๆเลยครับผม มันก็จะค่อยขยายออกไปเรื่อยๆ
ใส่ถุงบ่แม่
มาครับ ครั้งแรกครับผม
สาม
ร้านเด็ดในอำเภอคำม่วงครับผม
สาม เอาจักเอาเส้นยังไงเอาเส้นเหลือง
ครับทางนี้ทาง บ้านโป่งนกเป้า สามหมอนะครับผมไปโรงงานน้ำตาลได้ครับอันทางนี้ เขาอำเภอคำม่วง จะมีป้ายแบบนี้เลยครับผม เชิญชิมก๋วยเตี๋ยวหมู ต้มยำมะนาวรสเด็ด ร้านครัวในบ้าน เดี๋ยวผมกินเป็นเส้นมาม่าครับผม มาม่าไม่ได้นี่ได้เป็นแบบนี้ป่ะครับมาม่าเป็นซองบ่มีป่ะครับ
จ้า บ่มีค่ะ
เอาซองก่อนครับมาเบิ่งวิธีการทำครับผม
<laughs> มื้อนั้นก็กระเทยอันทางใดบ่มาทาย
มาครับ ผู้ใดก่อนครับ
ใส่วีรพงษ์นะ
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับผมใครจะกินแบบต้มยำจะมีแต่ ต้มยำกับหยังก่อนครับต้มจืด <laughs> ไม่ข่าวว่าต้มจืดเท่าไหร่
ยำ เส้นเล็ก
ครับธรรมดาก็สามสิบบาท อาจจะเปิดมาโดนครับเบิ่งจากป้าย เก่าแก่มากเลย บอกว่าพิเศษ
ทายพอ เอาเส้นบะหมี่เบิดเลยตีทั้งนั้น ก่อนกินเบิดก็มัน
เลือดครับผม
ได้
เป็นถ้วยเลย โอ้โหกระเทียมเจียวไหม สุดยอดครับ
เฮ็ดเอาเอง
ครับ เปิดโดนหรอครับเนี่ย
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วปอดโทษ การันตีความกลมกล่อมน้ำซุปแน่นอนครับสิบปี
อันเฮ็ดอยู่ผู้เดียวมัน
ครับ
ซ่าๆแหน่จักหน่อย
แม่นครับ
ไปหา
แต่เฮ็ดหลายอย่าง หลายอย่างนะครับน้ำตกจริงๆเมื่อยครับ
โอ้ยบ่ไหว ไม่ค่ะแม่
สุดยอดนะครับ มีไข่ด้วย น่ากินเสร็จเรียบร้อยครับผม มือทิชชู่มันสวยมากเลย เครื่องปรุงมีพริกน้ำส้มแล้วก็น้ำตาลนะครับผมแล้วก็น้ำปลา ข้นๆพอดีเลย เดี๋ยวชิมก่อนปรุงสักหน่อยครับผม เฮ็ดซุปไปในตัว อืมเจ้าน้ำมะนาวหอมกลมกล่อมดีเลย สุดยอด หวานดีแล้วครับผมแต่ว่า ใส่ลงไป สูตร Luk Esan พริกนี้ไม่ต้องห่วงครับน้ำพริกสดๆน้ำต้มยำทีเด็ด มีมะระด้วย ขออยากใส่เบิดเลยอันนี้คือแม่ค้ามันจัดมาให้นะครับผม เราแค่จับใส่จับใส่ ลองสะใจครับผม นี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำผัก จัดเต็ม สะใจเลยผักใส่แบบจัดเต็ม <laughs> ตะเกียบครับผม ผ่านแล้วโรงงานเลยนี่ครับตอนแม็กอันนี้ใหญ่แบบนี้นะครับขีบสะใจดี แต่ไม่จิ้มฟันมาให้อันนึง มาครับ อืมเกี่ยวไหม เปิดคลิปโดยแบบไทยไม่ใหม่เลยเมื่อกี้สุดยอด ถอดไม่ใหม่ไม่หรอครับมันไทยไม่ใหม่ เห็ดคนเดียวครับมีแต่ต้มยำสิบปีแล้วก็สุดยอดเลยผมว่า ต้มยำกับโหระพาหอมๆเข้ากันบ่ มะระด้วย ลืมใส่น้ำปลาครับเมื่อกี้ ลงไปหน่อย ประมาณสองก่อน ไข่ต้ม แบบจัดเต็ม จัดเต็มมาก แปลกดีครับผมมีมะระ ลองมะระก่อนเลย หมูบนชิ้นแบบใหญ่มากเลยครับพี่ อืมนุ่ม มันจะหมูชิ้นใหญ่มะระอะใหญ่เลย อืม แซ่บมากเข้ากันเฉยครับผมสุดยอด
เรือละ
เดี๋ยวต้มยำมะระ จะเต็มรส จานนี้จักบาทครับ
ค่ะสองก้อนห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับเนี่ย
ถ้าพิเศษก็สี่สิบธรรมดาสามสิบ
แซ่บมาก
เอาเกี่ยวใส่จานต่างหากเลยบอก
เพราะครับยันบูเบิร์ด <laughs> จะเกี่ยวแซ่บดีครับสุดยอด พี่โหระพาแบบจัดเต็ม เพิ่งเคยลองผมต้มยำกับมะระแซ่บมาก แล้วหมูบนนี่มักเลยแบบ สุดยอด อืม ไข่ต้มครับ อืมขาดใจดีครับผม มีเหล่งความ
ถึงแม่บ้านจะตักใส่เด็กน้อยนักเรียนมากก็ได้กิน
อืมเอาแบบนี้มากกินรู้เลยครับมันมีเหล่งแบบ
เด็กน้อยเลิกเรียนเขาก็มากินได้
ครับโอ้โหเด็ดมากเลยเปื่อยๆเลย โอ้โห เล้งๆนะครับนี่ เอาแต่เนื้อเลยแหละ มีเหล่งมัด แห้งสะใจครับผมแห้งสุดยอดเลยผมบอกเลยนะครับ เคี่ยวแต่เนื้อลงไปเลยแบบที่นี้ ตัวหอนมากจับบ่ได้ อืม เด็กน้อยเลิกโรงเรียนให้มันเป็นร้านประจำผมมากินตลอดเลยแหละครับ จะแถมเล้งให้ประมาณ เปื่อยจนแบบกระดูกซุมมันอ่อนนี่ ยำได้ครับนี่ แซ่บมาก ฮ้อน เติมเล้งมาหอมๆ ต้มได้หอมมากเลย ครับมีลูกชิ้นปลาแล้วฮือกล้วยครับจั่งซี้ เนื้อเล้ง ฮ้อน โอ้แซ่บมากครับผม เตี๋ยวต้มยำแล้วมีเล้งมาให้ซดจั่งซี้เนี่ย ที่หนึ่งเลยแหละ มีกระเทียมเปื่อยๆ รากผักชี แซ่บมากครับผมเล้ง ช่วงบาปเลยว่าซั่นสดร้อน เดี๋ยวเราสิมีอีกจักอย่างเป็นสมุนไพรแบบอีกอย่างหนึ่งครับผม จิตใจมาลองครับมาลอง ดังครับเลยครับร้านนี้เพิ่งจะมาลองชิมครั้งแรก ส่วนมากผมมัก สายเลาะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวน้ำตกก็เลยบ่ค่อยได้เข้าต้มยำ แต่ได้พอลองแล้ว แซ่บมาก เยอะขึ้นทันทีเลยมีเล้งลงไป ยังถูกใจครับ ก็จะเป็นเนื้อส่วนยุ่ยๆเลยครับ ดูอ่อนๆครับดูแบบ กระดูกแบบนั้น บ่อยากให้เบิดเลย แซ่บ สุดยอดครับหม่องนี้เนื้อเยอะที่สุดแล้ว นี่ คือจังซี่โครงไดโนเสาร์ อาจจะเป็นกระดูกแบบ สันหลังมันคือกันนะครับผม เบิ่งครับ แต่ให้มาแบบเนื้อเปื่อยๆแบบน้ำซุปหอมๆอะก็ กินเลยครับของผมจะเอามาแคะลงในน้ำเข้มข้นเข้มข้น จังจะสะใจ แคะลงไป แซ่บมาก สุดยอด ที่ เนื้อเต็มๆไปที่นี่ อืมยืมน้องลูกชิ้นด้วย ชิ้นเขาน้ำซุปดีครับผม ยิ้มวัน อืมขอบคุณแม่ค้าครับตักเล้งมาให้ถึกใจเลยประเทศนี้ แซ่บมาก รสพอดีเลยครับผมที่บ่เปรี้ยวจ๋าแบบเปรี้ยวรุนแรงจะเปรี้ยวรุนแรงบางร้านก็แซ่บเลยเปรี้ยวคัก บ่อยากให้เบิดบอกเลยคำเดียวแซ่บมาก คำม่วงนี่สิมีแบบ พีระพงษ์ศิลปินผู้ไทยครับผมจะมา พวกนักร้องนักแสดงเขาเจ้าสิมากิน มาค้ามามาถ่ายคลิปกัน แซ่บ ลองมาให้เหลือพอหยด ต่อครับต่อ นี่ครับเห็นยังงามๆไปตะเบิง เบิ่งตู้เซฟแม่ค้าครับผมโอ้ที่ใส่เงินเพิ่น สวยงามเก่าแก่ครับผมครับ ผมครับ